สมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นประธานสงฆ์ในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมนายพนมสรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุมณ อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทั้งนี้ภายหลังการประชุมนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช ลาประชุมนะครับ
ได้กล่าวถึงผลการประชุมครั้งที่ยี่สิบห้าประจำปี
เจ้าคุณสมเด็จ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในประเด็นที่น่าสนใจว่า ทางมหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบในเรื่องของวันเวลาในการประชุมมหาเถรสมาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ครั้ง นอกจากนี้มหาเถรสมาคมยังมีมติรับทราบโครงการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสครบรอบปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน สตามวาน หนึ่งร้อย วัน โดยขณะนี้มีวัดเข้าร่วมแล้ว เก้าสิบแปด วัด มีผู้สมัครขอเข้าอุปสมบทจำนวนกว่า แปดพันหกร้อยสิบสี่ คน ทั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะได้นำขึ้นสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อขอให้ผู้ลาอุปสมบทไม่ถือเป็นวันลาของราชการ
โดย
นายประดับโพธิกาญจนวัฒน์ยังกล่าวต่ออีกว่า มหาเถรสมาคมได้พิจารณากำหนดระยะเวลาในการส่งเรื่องขอพระราชทานสมณศักดิ์ที่เสนอขอปรับปรุงใหม่
หน่วยงานหลักในจังหวัดนะครับ สำนักงานผู้ไหนจังหวัด สำนักงานผู้ไหนแห่งชาตินะครับได้มีหนังสือ
ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิจารณาระยะเวลาขอพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปจะมีพิธีส่งตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีและปลายเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมจะมีพิธีส่งตั้งสมณศักดิ์พระครูสัญญบัตร
วันนี้ เป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ การประชุมมหาเถรสมาคมก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโดย มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นองค์ประธานในที่ประชุมนะครับเนื่องจากว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้ลาประชุมนะครับ ซึ่งมีระเบียบวาระที่ผมได้พิจารณาเห็นว่าเป็นเรื่องที่คณะสงฆ์และก็พี่น้องประชาชนรวมทั้งท่านผู้ที่สนใจได้ให้ความสนใจ มากๆนะครับก็มีอยู่ ดังนี้นะครับ มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบเรื่อง วันเวลานะครับในการประชุมมหาเถรสมาคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจะมีการประชุมจำนวน สามสิบห้า ครั้งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มหาเถรสมาคม มีมติรับทราบ เรื่อง ที่ ได้มีโครงการ อุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสปัญญาสมวานห้าสิบวันและก็สตมวานหนึ่งร้อยวันนะครับ ซึ่งมหาเถรสมาคมก็ได้มีมติ ให้มีโครงการนี้ขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยในวันนี้รับทราบว่ามีวัดจำนวนเก้าสิบแปดวัด นะครับที่เข้าร่วมโครงการแล้ว แล้วก็มีผู้ที่สมัครเข้า อุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสทั้งสองโอกาสดังกล่าวนะครับจำนวน แปดพัน หกร้อยสิบสี่ คนนะครับ ซึ่งสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้นำเสนอรัฐบาลเพื่อ เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยให้ผู้ที่อุปสมบทในครั้งนี้ได้มีโอกาส ลาโดยไม่ถึงไม่ถือว่าเป็นวันลาของทางราชการนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกำหนดระยะเวลา ในการส่งเรื่องเพื่อขอรับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ ที่ขอเสนอปรับปรุงใหม่ ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งมหาเถรสมาคมเห็นควรนำเสนอ มหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาระยะเวลาขอพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้เจ้าคณะอำเภอส่งเจ้าคณะจังหวัดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม แล้วให้เจ้าคณะจังหวัดพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ของทุกปี สอง ให้เจ้าคณะจังหวัดส่งเจ้าคณะภาคตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม แล้วให้เจ้าคณะภาคพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบห้ามีนาคมของทุกปี สาม ให้เจ้าคณะภาคส่งเจ้าคณะใหญ่ ตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาคม แล้วให้เจ้าคณะใหญ่ พิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปี สี่ ให้เจ้าคณะใหญ่พิจารณาให้แล้วเสร็จนำเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณาสมณศักดิ์ภายในวันที่ยี่สิบเมษายนของทุกปี ห้า นำเสนอมหาเถรสมาคมภายในวันที่สิบพฤษภาคมของทุกปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป จะมีพิธีทรงตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี และปลายเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม จะมีพิธีทรงตั้งสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตรนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่ มหาเถรสมาคมได้มีความเห็นชอบในเรื่องของ ระยะเวลานะครับในการที่จะส่งเรื่องขอรับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ประจำปีดังกล่าวนี้นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็ใคร่ที่จะขอเรียนถึงเรื่องที่น่าสนใจในวันนี้เพื่อคณะสงฆ์และก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบและก็ถือเป็นแนวปฏิบัติต่อไปครับขอบคุณครับ